สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง Maximum Drawdown ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ดีนะครับ Maximum Drawdown เนี่ยคือผลตอบแทนที่ขาดทุนสูงสุดที่เกิดขึ้นในอดีตเมื่อเทียบกับอัตราผลตอบแทนที่เคยได้รับสูงสุดนั่นเองนะครับ คือแบบ drawdown เราควรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คือเราควรขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอาไว้ง่ายนะครับ ก็ต้องบอกว่า maximum drawdown เนี่ยนะครับมันเป็นตัวอะไรที่เรากำหนดพอที่จะคาดการกำหนดมันได้ เพราะว่ามันอยู่ที่ position size ที่เราเปิดในการเทรดความเสี่ยงที่เรารับได้นั่นเอง ส่วนใหญ่นะครับมาจากการ back test เพื่อดูว่า maximum drawdown ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ คือบางคนเนี่ยอย่างเช่นพอร์ตล้านหนึ่งนะครับ maximum drawdown อยู่ที่ 20%ก็คือขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 200,000 นั่นเองนะครับ และคำถามคือมันควรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งคำตอบเนี่ยต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับนักทุนที่ความเสี่ยงของนักทุนที่รับได้นะครับ อย่างบางคนรับได้ 10% บางคนรับได้ 20% นะครับ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าในทางทฤษฎีนะครับ บางคนเขาบอกว่า 6%ก็พอแล้วนะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่นักทุนรับมันได้ แต่ว่าผมอยากแนะนำนะครับ คือบางทีเนี่ยคนเราเนี่ย เทรดเดอร์เนี่ยพยายาม back test ในอดีตว่าบอกว่าเฮ้ยเรารับได้ 20%นะในอดีตนะ ในที่แบบถ้าในทางแบบ back test มาแล้วเนี่ยในทางแบบ ทฤษฎีเนี่ยเรารับได้ประมาณ 20%นะอย่างเช่นพอร์ตล้านหนึ่งขาดทุนได้ 20%ก็ 200,000 ใช่ไหมครับ แต่พอเหตุการณ์จริงเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับพอมันลบ 200,000 จริงๆแล้วเนี่ย เรากลับนอนไม่หลับ เรากลับกระสับกระส่ายเป็นกังวล อย่างเงี้ยผมก็ไม่แนะนำนะครับ ดังนั้นเนี่ย maximum drawdown เนี่ยควรจะดูด้วยว่าไม่ใช่แค่พอร์ตเรานะ ดูที่จิตใจเราด้วยว่าเรารับมันได้ขนาดไหนนะครับ พอเหตุการณ์ขึ้นจริงเนี่ย ผมก็เคยเป็นนะครับ คือแบบmaximum สมมุตินะครับ set maximum drawdown ไว้ที่ 10%นะ แล้วมันลงมาแตะ 10%จริงๆอ่ะ คือมันก็เป็นไปตามแผนนะ แต่ว่าจิตใจเราอ่ะมันรับไม่ได้ มันนอนไม่หลับ อย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะสม มันควรเอาที่เราแบบสบายใจในการเทรดนะครับ เพราะว่า โลกแห่งการเทรดมันไม่ใช่แค่เทรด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 อย่างเดียวนะครับ เรายังต้องใช้ชีวิตด้วย ดังนั้นเนี่ยชีวิตเนี่ยของเราเนี่ยที่ใช้เนี่ยควรจะแบบปกติสุข ไม่ควรเป็นกังวลมากไป ไม่ควรนอนไม่หลับ ควรจะนอนหลับอย่างสบายนะครับ ดังนั้นเนี่ยควรจะ set maximum drawdown ให้แบบจิตใจเรารับได้ ก็ ต่ำเข้าไว้นั่นเองนะครับ บางคนจิตใจรับไม่ได้แบบเยอะเนี่ยก็เซตให้ต่ำเข้าไว้ พยายามคุมความเสี่ยงให้แบบมันจำกัดนะครับ แต่ว่าบางคนอ่ะผมยอมรับมันมีบางคนที่รับความเสี่ยงได้สูง อันนี้เซต maximum drawdown ไว้สูงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าที่ผมอยากแนะนำคือแบบบางทีเนี่ยพอมันเจอของจริงเข้าให้เนี่ย แล้วบางทีเรานอนไม่หลับอย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมาะสม แล้วว่ามันจะทำให้สุขภาพเราแย่ไปด้วยนะครับ ผมก็อยากแนะนำว่า set maximum drawdown ให้เหมาะสมกับสภาพจิตใจของเราที่รับได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ